ชากิรี่ยืนยันด้วยตนเองมาว่าต้องการย้ายซบลาซิโอ และก็ Liverpool ก็พร้อมจะขายที่ราคา 12 ล้านปอนด์ แม็คเคเทียชูเอเลียตมีแววพัฒนาเป็นแบบ 3 แข้งดังได้เลยนะ 3 บิ๊กทีมพรีเมียร์ลีกล็อกเป้าคูรูเซสกี้แข้งดาวรุ่งของทางจูเวนตุส Liverpool เตรียมอุ่นเครื่องทีมแกร่ง 2 ลีกก่อนจะประเดิมนัดแรกในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยทางชดานชากิรี่ปีกทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์กำลังเตรียมจะย้ายออกจากทาง Liverpool อย่างเป็นทางการในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ หลังจากที่เจ้าตัวนั้นได้พูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่สโมสร Liverpool เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ว่าต้องการจะย้ายออกจากทีมถิ่นแอนฟิลด์เพื่อจะไปหาความท้าทายใหม่ๆ และสโมสรก็ไม่ขัดข้องและก็พร้อมปล่อยตัวออกจากทีมในทันทีที่มีการยื่นข้อเสนอจำนวนกว่า 12 ล้านปอนด์ตามที่ทาง Liverpool ต้องการ โดยทางชดานชากิรี่ได้ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นะฮะกับทางคาริเอเล่เดโรสปอร์ตสื่อหนังสือพิมพ์ในประเทศอิตาลีในช่วงที่ตนเขานั้นกำลังพักร้อนอยู่ว่าในตอนนี้ตัวของผมนั้นได้บอกคณะกรรมการของทาง Liverpool เป็นที่เรียบร้อยว่าในตอนนี้ตัวของเขานั้นก็พร้อมแล้วสำหรับการออกจากทาง Liverpool ไปหาความท้าทายครั้งใหม่และคณะกรรมการเหล่านั้นก็ย่อมรับนะฮะการตัดสินใจของผม และพวกเขาก็ไม่มีความคิดที่จะรั้งผมเอาไว้กับทีมและก็ยินดีจะปล่อยตัวผมออกจากทีมไปในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้ สิ่งสำคัญที่สุดในอาชีพนักเตะก็คือการที่ได้เล่นอย่างสม่ำเสมอแต่สำหรับ 3 ฤดูกาลของผมที่ Liverpool นั้นมันไม่ใช่แบบนั้นตอนนี้ผมอายุ 29 ปีแล้วและผมก็ได้เล่นในลีกดีที่สุดนะฮะในโลกและคว้าแชมป์กับทาง Liverpool ได้อย่างมากมายแต่ผมก็ยังไม่คิดมาว่าความสำเร็จที่ผมได้รับนั้นมันคือจุดสิ้นสุดของอาชีพการค้าแข้งของผมแล้วผมยังคงมีไฟและต้องการที่จะลงเล่นในระดับสูงกันต่อไปนะ ที่ผ่านมาผมติดตามลาซิโอมาโดยตลอดพวกเขาเป็นทีมชั้นนำของอิตาลีและโดยทั่วไปแล้วผมเนี่ยเป็นนักฟุตบอลที่ชอบเล่นในแนวรุกมากกว่าปีกและทางมาริโอซารีก็กำลังขาดนักเตะตำแหน่งนี้พอดิบพอดีพวกเขาจึงสนใจในตัวของผมและถ้าผมได้ย้ายไปที่ลาซิโอจริงๆผมจะถือว่ามันเป็นเกียรติสำหรับตัวผมมากเลยนะชดานชากิรี่คนนี้ได้ให้สัมภาษณ์ โดยที่ผ่านมาผมติดตามลาซิโอมาโดยตลอดพวกเขาเป็นทีมชั้นนำในอิตาลีและโดยทั่วไปแล้วผมเป็นนักฟุตบอลที่ชอบเล่นในแนวรุกมากกว่าปีกทั้งสองข้าง และมาริซิโอซารีก็กำลังขาดนักเตะตำแหน่งนั้นพอดิบพอดีพวกเขาจึงสนใจในตัวของผมและถ้าผมได้ย้ายไปที่ลาซิโอจริงๆผมจะถือว่าเป็นเกียรติสำหรับผมเป็นอย่างมาก โดยก่อนหน้านี้เมื่อช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมที่ผ่านมาสโมสรเซบีย่าและก็โรมาโน่นั้นต่างก็แสดงความสนใจตัวของชดันชากิรี่คนนี้และก็พร้อมทุ่มเงินจำนวนมหาศาลกว่า 25 ล้านปอนด์เพื่อจะคว้าตัวปีกรายนี้ไปร่วมทัพแต่ในเวลานั้นเจเกนคอปก็ได้ออกมาเบรกดีลนี้เอาไว้และมองว่าชากิรี่นั้นยังมีอนาคตที่ดีกับสโมสรแต่จากสถานการณ์ของไวรัสโควิด -19 ทำให้ตอนนี้ค่าตัวของชากิรี่ตกลงมาเป็นอย่างมากจากที่เคยมีค่าตัวสูงถึง 25 ล้านปอนด์ตอนนี้กลับลดลงมาเหลือเพียงแค่ 12 ล้านปอนด์เท่านั้นตามการรายงานจากทางล่าสุดและตอนนี้ชากิรี่ก็ไม่ใช่นักเตะที่ทางเจเกนคอปหวงแหนและก็เล็งเห็นถึงประโยชน์ภายในทีมอีกต่อไปแล้ว โดยทางชดันชากิรี่ย้ายมาจากทางสโต๊กซิตี้ทีมที่ตกชั้นในเวลานั้นด้วยค่าตัวอยู่ที่ 13.75 ล้านปอนด์เมื่อปี 2018 โดยเซ็นสัญญานะฮะ 4 ปีถึงปี 2012 โดยในช่วง 3 ฤดูกาลกับทาง Liverpool นั้นชากิรี่ได้รับโอกาสลงสนามไปเพียงแค่ 63 เกมเท่านั้นและก็ทำประตูได้เพียงแค่ 9 ประตูในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกโดยเหตุผลหลักก็คือตัวของเขานั้นไม่สามารถสอดแทรก Mohamed Salah ขึ้นมาแสดงผลงานได้เลยและที่ผ่านมาทางเจเกนคอปนั้นก็ได้เก็บไว้ และให้สามประสานแดนหน้าอย่างทาง Mohamed Salah ซาดิโอมาเน่และก็โรเบโต ฟิร์มิโนเป็นนักเตะตัวจริงโดยอัตโนมัติมาโดยตลอดนะจะทำให้ทางชดันชากิรี่นั้นไม่สามารถก้าวขึ้นมาเป็นตัวจริงของทีมได้เลยและขอย้ายทีมในท้ายที่สุดนั่นเอง เจสัน แม็คเคเทียอดีตมิดฟิลด์ Liverpool ชี้แฮร์วี่ เอเวอเรสต์เป็นอนาคตไกลของทางหงส์แดง Liverpool มีแววพัฒนาการไปเป็นนักเตะแบบทางชาบี เอร์นันเดส อันเดส อิเนสตาและก็ติโก้ อัลคันตาราได้เลยนะโดยบอกว่าเอเรียสนั้นมีจุดเด่นในด้านวิสัยทัศน์เกี่ยวกับการผ่านบอลและการจับบอล โดยทางเจสัน แม็คเคเทียอดีตกองกลางคนดังของทาง Liverpool ยอดสโมสรแห่งวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแสดงความเชื่อมาว่าฮาวิเอเวอเรสปีกดาวรุ่งของทาง Liverpool มีพรสวรรค์ที่ดีจนสามารถเป็นนักเตะแบบทางชาบี เอร์นันเดส อันเดส อิเนสตาและก็ติโก้ อัลคันตาราได้ซึ่งเอเลียสได้รับการจับตามองจากคนในวงการฟุตบอลอังกฤษตั้งแต่ตอนที่เขายังอยู่กับทางฟูแล่มแล้วโดยก่อนที่จะมาอยู่กับทาง Liverpool เขาเคยเป็นที่สนใจของทีมระดับยูเวนตุสและก็ปารีสแซงต์แชร์แมงขณะที่ทางฤดูกาลก่อนแข้งวัย 18 ปีรายนี้ทำผลงานได้ดีระดับหนึ่งเลยนะในตอนที่ไปเล่นแบบยืมตัวกับทางแบล็กเบิร์นโรเวอร์ทำให้บางคนคาดกันว่าเขาจะได้รับโอกาสเล่นกับทีมชุดใหญ่ของทาง Liverpool ในรายการที่จะถึงนี้โดยที่เขาได้ลงเล่นในเกมปรีซันให้กับทาง Liverpool ไปบ้างแล้ว ซึ่งทางแม็คเคเทียได้เผยมาว่าผมเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของเขาตั้งแต่นาทีที่แรกนะฮะที่ได้ดูเขาเล่นผมได้ดูผลงานของเขาในเกมอุ่นเครื่องช่วงปรีซันในสวิตเซอร์แลนด์แล้วการประเมินเกี่ยวกับการผ่านบอลและการจับบอลของเขามันสุดยอดมากเลยนะเขาเป็นนักเตะที่น่าทึ่งเรื่องที่ว่าเขาเหมาะกับตำแหน่งไหนมากที่สุดมันเป็นคำถามที่ตอบได้ยากมากๆส่วนตัวแล้วผมมองเห็นชาบีและก็อิเนสตาในตัวของเขา และก็ยังมองเห็นสไตล์แบบทางเตียโก้ในตัวของเขาอีกด้วย เขาคนนี้กำลังพัฒนาไปเป็นนักเตะแบบนั้นอยู่ เมื่อผมพูดอย่างนั้น มันก็หมายความว่าผมมองเห็นถึงนักเตะที่มีวิสัยทัศน์ในการผ่านบอลที่ดี และสามารถจับบอลได้นิ่งมากๆ เขาจะครองบอลได้แบบสบายๆ เขาอยากได้ครองบอลอยู่เสมอ เขาตื่นตัวจนคอยระแวดระวังกับสิ่งที่อยู่รอบข้างตลอดเวลา และยังสามารถทำผลงานได้ดีอีกด้วยนะ สามสโมสรดังในพรีเมียร์ลีกอย่างทาง Liverpool อาร์เซนอล และก็ท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ กำลังตกเป็นข่าวให้ความสนใจในตัวของเดยัน คูรูเชสกี้แนวรุกดาวรุ่งของสโมสรจูเวนตุสในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีหลังจากที่เจ้าตัวนั้นทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยกองกลางเจ็บปีรายนี้ได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอ ภายใต้การคุมทีมของอันเดรปิโล โดยลงเล่นไปทั้งหมด 17 นัด ทำได้ 7 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์ในทุกรายการรวมทั้งยังติดทีมชาติสวีเดนชุดลุยศึกยูโร 2020 ที่ผ่านมา และก็ทำได้ 2 แอสซิสต์จากการได้ลงสนามไปทั้งหมด 2 นัด ในขณะที่เจ้าตัวนั้นเหลือสัญญาในการค้าแข่งกับทางจูเวนตุสอีก 4 ปี ตุตโตจูฟสื่อดังของอิตาลีก็รายงานมาว่าทีมดังในพรีเมียร์ลีกทั้ง Liverpool สเปอร์และก็อาร์เซนอลต่างก็กำลังจับตามองและก็ให้ความสนใจในตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งหงแดงของทางเจเกนคล็อปกำลังต้องการนักเตะหน้าใหม่เข้ามาเสริมทัพในแนวรุก ขณะที่พวกเขาก็มีข่าวว่ากำลังจะปล่อยตัวผู้เล่นบางคนออกจากทีม ทั้งทางชนันชากิลี่และก็ดิว็อกโอริกี้เพื่อระดมทุนในการซื้อผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาสู่ทีม ขณะที่ทางอาร์เซนอลนั้นกำลังให้ความสนใจนักเตะตำแหน่งเพลย์เมเกอร์ซึ่งพวกเขาตกเป็นข่าวกับทั้งเจมส์บอดิสันและก็มาร์ตินโอเดการ์ดโดยทางปลายหลังเนี่ยเคยค้าแข้งในถิ่นเอมิเรตด้วยสัญญายืมตัวเมื่อซีซั่นก่อนนะ สโมสร Liverpool คลอดโปรแกรมการอุ่นเครื่องในโค้งสุดท้าย เพื่อจะเตรียมทีมในการลงสู้ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่ย้ายแคมป์เก็บตัวมายังประเทศฝรั่งเศสในช่วงสัปดาห์นี้ ตามการรายงานจากทาง Liverpool เอโค โดยทางหงแดงนั้นเพิ่งพ่ายกับทางแฮร์ธ่าเบอร์ลิน ทีมจากทางบุนเดสลีกาเยอรมัน ไปด้วยสกอร์ 4-3 ในเกมอุ่นเครื่องที่ประเทศออสเตรีย ซึ่งเป็นเกมสุดท้ายก่อนที่พวกเขาจะย้ายมาเก็บตัวที่เมืองเอเวียง ประเทศฝรั่งเศส สำหรับโปรแกรมในการอุ่นเครื่องในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ได้คลอดออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย โดย Liverpool จะลงเล่นกับทางโบโลญญาสโมสรจากทางกัลโช่เซเรียอาซึ่งจะเป็นการเล่น 2 เกม เกมละ 60 นาที กำหนดเจอกันวันที่ 5 สิงหาคม จะเตะกันเวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไป และก็ 7 นาฬิกาหรือบ่าย 3 และก็ 5 โมงเย็นตามเวลาในอังกฤษ จากนั้นทีมของทางเจเกนคอปจะพบกับทางแอตเลติกบิลเบาและก็โอซาซูน่า2ทีมดังจากทางลาลิก้าในวันที่ 8 และก็ 9 สิงหาคม ก่อนจะกลับมาอังกฤษอีกครั้ง เพื่อจะเตรียมพร้อมในการลงเล่นนัดแรกในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกับทางนอริชซิตี้กันต่อไปนะ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ